ต่อไปเป็นปัญหาที่เจอบ่อยมากนะครับสำหรับคู่รักนะครับคือทะเลาะกับแฟนตลอดนะครับเคลียร์กันบ่อยแต่ก็ทะเลาะกันอีกนะครับควรจะแก้ยังไงครับ
คู่รักกันหรือคนที่อยู่ด้วยกันเป็นเวลานานๆนะครับหรืออาจจะไม่นานเป็นเวลาสั้นๆที่แบบอยู่ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันเนี่ยมักจะมีปัญหากันนะครับอย่างที่เขาบอกว่าลิ้นกับฟันกระทบกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับทีนี้เราต้องมาดูถึงปัญหาที่มักจะเจอบ่อยๆนะครับว่าอย่างข้อคำถามเมื่อกี้ที่เราถามว่า
อืม อืม
ทะเลาะกับแฟนบ่อยๆใช่ไหมครับแก้ปัญหายังไงไอ้คำว่าบ่อยๆเนี่ยปัญหาที่เจอบ่อยๆตัวเนี้ยมันคือปัญหาอะไร
อืม อืม
ถ้าสมมุติมันเป็นปัญหาเรื่องเดิมเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะรีบจัดการนะครับแล้วก็ควรจะรีบแก้ไขเพราะ มันจะเป็นปัญหาในระยะยาวนะครับ
มันเหมือนกับที่เวลาเขาทะเลาะกันนะครับ
อืม
เขาชอบขุดเรื่องอดีตมาเพราะว่าอย่างที่คุณเลียวบอกใช่ไหมครับว่า มันไม่ยอมแก้ไขปัญหานั้นสักทีมันก็
อืม
เก็บมาพูดซ้ำเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิดปัญหา
อืม เราอาจจะใช้วิธีการพูดคุยกันก่อนว่าอยากจะจบปัญหาเนี้ยต้องทำยังไงอย่างเช่นแบบเออคุณไม่พูดถึงปัญหานี้อีกได้ไหม
อืม อืม
หรือว่าไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกได้ไหมไม่ยกปัญหานี้มาทะเลาะกันอีกได้ไหมแต่ถ้าเกิดเราเคยพูดไปแล้วแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้เราอาจจะต้อง พูดคุยถึงการอยู่ร่วมกันต่อไปแล้วว่าเราจะเอายังไงต่อไปดีเพราะว่าในอนาคตต่อๆไปยังไงเราก็ต้องทะเลาะกันเรื่องเนี้ยเรื่องเดิมอยู่ดีแล้วคุณมีความสุขไหมกับตอนเนี้ยที่คุณอยู่
อืม
ที่ปัญหาเนี้ยมันยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณแล้วคุณก็หยิบยกมาทะเลาะกับเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าปัญหาเนี้ยคุณไม่สามารถจัดการออกไปจากชีวิตคุณได้ และเราสองคนควรจะทำยังไงกันต่อไป
อืม
เราควรจะ ลดสถานะไหมหรือเราควรจะ
อืม
คือจริงๆมันไม่ควรจับมือก้าวเดินต่อไปด้วยกันโดยที่มันยังมีปัญหาอยู่ด้วยกันแบบนี้ใช่ครับต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราตัดสินใจแล้วว่ายังไงปัญหานี้มันก็จบง่ายๆไม่ได้อะครับ
ติดอยู่ตลอดใช่ไหมครับ
คือสำหรับผมนะผมมองว่า เราควรรีบเคลียร์แล้วก็รีบจบให้ไวที่สุดเพราะว่า ชีวิตของคนเรามันสั้นครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อยากให้ตักตวงความสุขในชีวิตให้ได้มากที่สุดแค่นั้นก็พอ
อืม อันนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญเนาะเรื่องการตักตวงความสุขในส่วนของผมเนี่ยก็จะมีในส่วนที่จริงๆคล้ายๆกับของทางคุณเลียวเลยนะครับก็คือเป็นการหาสาเหตุของปัญหานั้นก่อนแล้วก็พยายามหาทางแก้ปัญหานั้นให้ได้นะครับเพื่อให้มันจบเรื่องนี้แบบไม่มีการเป็นวนลูปอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการมีข้อตกลงร่วมกันว่ามีตรงไหนที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พอใจคำพูดไหนคำพูดหนึ่งที่ทำให้ฝ่ายหนึ่งไม่พอใจอย่างเช่น การด่าด้วยคำที่ไม่สุภาพหรือไม่ก็การบอกเลิกหรือไม่ก็การหนีออกไปมันเป็นการตกลงกันว่าเฮ้ยถ้าทะเลาะกันเนี่ยมันมีบางสิ่งที่เราตกลงกันล่วงหน้าได้ไหมว่า อย่าทำสิ่งนี้ ไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้อย่าทำสิ่งนี้ ถึงจะทะเลาะกันเราแก้ไขปัญหาไม่ได้แต่เราตกลงบางอย่างร่วมกันเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้ามีปัญหามากๆแล้วรู้สึกว่าทั้งคู่ตกลงที่จะอยู่ร่วมกันแล้วก็อยากจะแก้ไขปัญหานี้จริงๆนะครับก็อาจจะไปหา ผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษาด้าน couple therapy ได้นะครับเรียวคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
สิ่งที่สำคัญที่สุดอะครับมันก็คือการที่เราหันหน้าเข้าหากันแล้วก็จับมือแก้ปัญหาไปด้วยกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคอยแก้ปัญหาอยู่ตลอดแต่อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคอยสร้างปัญหาอยู่ตลอดนะครับ
อืม อืม
มันไม่สามารถไปด้วยกันได้อยู่แล้วอะฮะเพราะฉะนั้น อยากให้จับมือแล้วก็เคลียร์ปัญหาด้วยกันอาจจะเอากระดาษมานั่ง checklist กันเลยว่าตอนนี้เรามีปัญหาอะไรที่ยัง
อืม ไม่ได้ปัญหา
ค้างคากันอยู่บ้างภายในอาทิตย์นี้หรือภายในเดือนนี้แล้วก็นั่งเคลียร์นั่งแก้ปัญหาแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อจนมันหมดไปเพราะว่ายังไงซะอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าเดือนต่อๆไปมันจะต้องมีข้อปัญหาใหม่เพิ่มขึ้นมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
ต้องพยายามหาวิธีแก้ไขปัญหาตั้งกติกาด้วยกันในการแก้ไขปัญหาต่อๆไปในอนาคตร่วมกันนะครับถึงจะอยู่ด้วยกันได้
อืม ผมเชื่อว่าจริงๆมันมีความคำตอบใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับคือ ทั้งสองฝั่งอะต้องการที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันจริงๆไม่ใช่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วก็มันถึงจะเกิดผลที่ดีขึ้นมาได้เพราะสุดท้ายแล้วมันเป็นคนเดียวเนี่ยมันก็ต้องคิดอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเฮ้ยมันจะโอเคไหมที่จะอยู่ร่วมกันแน่นอนครับ มันเป็นคู่เนาะอยู่กันเป็นคู่ดังนั้นมันไม่ใช่ว่าทำอยู่ฝ่ายเดียวครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างที่คุณเลียวบอกคือการที่เราต้องคำนึงถึงความสุขตัวเองด้วยนะครับ